เพิ่นก็จะจัดแบบสวยงามแบบนี้เลยเด้อจ้า แล้วที่ขาดบ่ได้เลยพี่น้อง ตู้เย็นหน่อย หากไม่ทำตามคำแนะนำเครื่องจะตัดไฟไม่สามารถใช้ จะเป็นยาสระผมเนาะ แชมพูสระผมแล้วก็สิมี
สบายดีและสวัสดีเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องจอยสาวลาวเด้อพี่น้อง พี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้หนูจอยสิพาพี่น้องมาเบิ่งราคาโรงแรมอยู่ที่ประเทศไทยเนาะว่าสิราคาจักบาท แล้วบรรยากาศสิเป็นแนวใดแหน่ แล้วภายในห้องสิมีหยังแหน่เนาะพี่น้อง โอเค เข้าไปเบิ่งนำกันเลย
จ้าพี่น้อง นี่สิเป็นภาพบรรยากาศตอนเช้าเด้อจ้าที่ว่าหนูจอยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ นี่จะเป็นวิวหน้าบ้านเด้อจ้า เดี๋ยวสิถ่ายวิวช่วงตอนเช้าให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเด้อ ซึ่งว่าเพิ่นก็จะมีกาแฟมีน้ำร้อนแม่นบ่พี่น้อง อยู่หน้าบ้านเพิ่นก็สิมีเอ่อสถานที่ที่แบบว่าเราสามารถมานั่งจิบกาแฟช่วงเช้าได้เนาะ ผู้ใดที่ว่าชอบจิบกาแฟช่วงเช้าก็เหมาะเลยเด้อจ้าเนาะ จะเป็นภาพบรรยากาศอยู่ทางหน้าเด้อจ้า เป็นแบบว่าเป็นบ้านเนาะพี่น้อง แล้วก็จะมีแบบว่าเป็นลานจอดรถเลยเนาะ จอดรถที่ว่าติดกับห้องที่ว่าเรานอนเลยเนาะ รถเราก็สามารถจอดอยู่ข้างที่เรานอนได้เลย โอเคจ้าพี่น้อง ก็จะประมาณนี้เด้อ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปชมบรรยากาศข้างในนำกันจ้า
โอเคจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องเลาะเบิ่งรอบๆของห้องเนาะ ซึ่งหนูจอยก็บ่แน่ใจเด้อพี่น้องว่านี่เพิ่นจะเอิ้นโรงแรมมันจักดาวเนาะ โอเคมาจ้า อันนี้ก็เริ่มจากหม้องนี้เลยพี่น้อง จะเป็นแบบว่าโต๊ะตั้งนั่งเนาะ เหมาะสำหรับแบบผู้ใดมาสองคน อันนี้ก็สิเป็นแบบเครื่องของของหนูจอยเด้อ หนูจอยก็วางไว้แน่แล้ว โอเค แล้วที่ขาดบ่ได้เลยพี่น้อง ตู้เย็นหน่อยเนาะ นี่ ซึ่งว่าหนูจอยเป็นนักเดินทางแม่นบ่พี่น้องก็สิมีของที่แบบว่าซื้อแล้วเราก็ต้องได้แช่เย็นไว้เนาะ เพื่อบ่ให้อันอาหารบูดเน่าเนาะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็สิมีอัน นี่พี่น้อง เพิ่น เพิ่นเอิ้นหยังนี่ Wi-Fi เนาะ
แม่นเป็น Wi-Fi เลขห้อง แล้วก็ password เนาะ แล้วก็ติดต่อพนักงาน
อ๋อ มีเบอร์ติดต่อพนักงานอีกเนาะพี่น้อง แล้วพี่น้องอ่าผู้ใดมานี่เพิ่นก็สิมีแบบว่า อันนี้ก็สิเป็นกาแฟเนาะสำหรับเราไว้กินยามเช้าแล้วมีขนมนำนี่เพิ่นจะมีจอกแก้วกาแฟให้มื้ออื่นเช้าเนาะ แล้วเพิ่นก็สิมีหม้อต้มน้ำร้อนนำพี่น้อง นี่เลย เวลาที่ว่าเรามาเนาะหรือว่าเราอยากกินหมี่หรือว่าอยากกินกาแฟยามเช้าก็สามารถต้มน้ำได้พี่น้องนี่เนาะ แล้วเพิ่นก็สิมีทีวีหรือว่าโทรทัศน์เนาะไว้ให้เราเบิ่งนำพี่น้อง เพิ่นเปิดไว้ให้เลยเนาะ โอเค นี่ก็สิเป็นแบบเหมือนจะเป็นโต๊ะไว้แบบว่าวางเครื่องเนาะพี่น้อง กว้างขวางดีเนาะ เราสามารถวางเครื่องบ่ว่าสิเป็นเสื้อผ้าหรือว่าเป็นข้าวของอิหยังต่างๆเนาะ แล้วเรามาต่อกันที่ที่นอนเลย อันนี้จะเป็นห้องแอร์เด้อพี่น้องเนาะ เพิ่นก็จะจัดแบบสวยงามแบบนี้เลยเด้อจ้า อันนี้จะเป็นห้องแอร์เด้อ เย็นเลยจ้ะ อันนี้ก็เหมือนจะเป็นชั้นวางเครื่องเนาะ ผู้ใดที่มีเครื่องหลายก็สามารถเอาเข้ามาวางวางไว้ได้เนาะ ผู้ใดที่เป็นแบบว่าสายเที่ยวกะหนูจอยกะ คือหนูจอยเนาะได้ถือข้าวของหยังมาหลายเนาะพี่น้อง นี่ก็เหมือนจะเป็นแบบว่าโต๊ะแต่งหน้าสำหรับผู้หญิงเนาะพี่น้อง จะมีแว่นนำเนาะ แล้วก็จะมีตั้งอันหนึ่ง เวลาที่แบบเราแต่งหน้าเราก็จะมีแว่นนำ แล้วก็มีแบบเป็นกระดาษทิชชู่ มีอัน อันนี้จอกแก้วกินน้ำพี่น้องเนาะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งในอันข้างในห้องน้ำปะ นี่พี่น้องลืมบอกพี่น้อง อ่า อยู่วางนี่เพิ่นก็สิเป็นแบบผ้าม่านเนาะ เราสามารถเปิดแนมเบิ่งรถได้พี่น้อง รถเราจะจอดอยู่ข้างนอกเนาะ นี่จะประมาณนี้เลยจ้า ปิดไว้ เดี๋ยวสิมาเบิ่งข้างในห้องน้ำพี่น้อง เราต้องเปิดไฟข้างในหรือข้างนอก โอเค นี่พี่น้อง อันนี้เพิ่นเอิ้นหยังบ่โอ
บ่อนไว้ถ้วยบ่วงบ่
อ๋อหม้องไว้ถ้วยบ่วง อันนี้เพิ่นกว้างดีเนาะ กว้างกว่าแต่ละบ่อนพี่น้อง อันนี้จะเป็นแบบ เอ่อหม้องล้างหน้าหรือว่าแปรงฟันเนาะ กว้างแฮงนี่พี่น้อง จะมีกระจกแบบนี้เลย แล้วก็สิมีเครื่องอาบน้ำก็สิมีประมาณนี้เด้อ อันนี้เหมือนจะเป็นยาสระผมเนาะ แชมพูสระผมแล้วก็สิมีสบู่เนาะพี่น้องสองก้อนนี่ อันนี้ก็เหมือนจะเป็น เอ่อ ถุงกันผมเปียกเนาะ โอเค นี่พี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งข้อห้ามเนาะ อยู่ที่ แนะนำ แนะนำการใช้เครื่องน้ำอุ่น หนึ่ง เปิดน้ำ สอง เปิดเครื่องทำน้ำอุ่นโดยหมุนที่ควบคุมอุณหภูมิไปตามเข็มนาฬิกาบ่
อืม
หรือไปทางขวามือจนถึงตรงกลางของที่ควบคุม สาม ทดทดสอบความร้อนของน้ำอุ่นแล้วหมุนไปตามอุณหภูมิที่ต้องการ สี่ เมื่อใช้งานเสร็จหมุนที่ควบคุมอุณหภูมิทวนเข็มทิศ เข็มเข็มนาฬิกาหรือหมุนกลับมาทางซ้ายจนสุด ห้า ปิดน้ำ โอเคพี่น้อง อันจะมีหมายเหตุนำเนาะ หากไม่ทำตามคำแนะนำเครื่องจะตัดไฟไม่สามารถใช้เครื่องทำน้ำอุ่นได้ อ๋อ อันนี้ก็สิเป็นแบบคำแนะนำเนาะพี่น้องสำหรับการใส่น้ำอุ่นเนาะ นี่ ดีเนาะพี่น้องเพิ่นก็สิมีการแนะนำนำเนาะสำหรับผู้ใดที่แบบว่าอาจจะยังเปิดบ่เป็นหรือว่าอาจจะยังบ่ฮู้เนาะ โอเค ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งข้างนอกต่อพี่น้อง เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งอันข้อที่เราต้องปฏิบัติในการเข้ามาพักอยู่ที่โรงแรมนี้เนาะพี่น้อง อันนี้จะเป็น อันนี้เพิ่นจะเอิ้นแผนผังเนาะพี่น้อง เราจะอยู่หม้องนี้เด้อเนาะ วี ไอ พี สี่ โรงแรมจะรับผิดชอบต่อทรัพย์สินของผู้เข้าพัก กรณีเกิดความสูญหายหรือเสียหายดังนี้ หากสูญหายหรือเสียหายที่เกิดขึ้นในโรงแรม หากทรัพย์สินที่สูญเสียหายหรือเสียหายตามข้อ น่าจะข้อหนึ่งเนาะ
หนึ่งทับหนึ่ง
หนึ่งทับหนึ่ง เป็นประเภทเงิน ทอง
ธนบัตร
ธนบัตร ตั๋วเงิน อัญมณี หรือของมีค่าอื่นๆ โรงแรมจะรับผิดชอบไม่ถึง ห้าพัน บาท
เลขห้าบ่พี่น้อง
นี่น่าจะเป็นเลขหาเนาะ เป็นตัวเลขแบบเพิ่นเอิ้นเลขสากล
เลขเลขเลขไทยมันเลขสากลเลขสากลน่ะหนึ่งสองสาม
อ้าวแม่นบ่
เลขเฉพาะอ่าโอเคต่อเลย
โอเค เว้นแต่ผู้เข้าพักจะได้ฝากและแจ้งราคา
แห่ง
แห่งทรัพย์สินนั้นไว้กับโรงแรม สอง โรงแรมขอ
สงวนสิทธิ์
สงวนสิทธิ์ในความรับผิดชอบหากความเสียหายจากความสูญหายหรือเสียหายดังกล่าวเกิดขึ้นเพราะเหตุดังต่อไปนี้ เหตุสุดวิสัย ก็คือเหตุที่แบบว่าบ่อยากให้เกิดเนาะ
อ่า
ที่พี่ว่าตอนนั้น
อ่า
เหตุแห่งสภาพของทรัพย์สินนั้นๆ
อ่า
หมายถึงแนวใดพี่ฮู้
ก็คือแบบว่าทรัพย์สินเราบ่อยู่ในสภาพเก่า
อ๋อ
แต่ยังอยู่อยู่หั้นเด้อ่า
อ๋อ โอเค เป็นความรับผิดชอบของผู้เข้าพัก
บริวาร
บริวารหรือบุคคลที่ผู้เข้าพักให้การต้อนรับ อ๋อ ก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้อง เพิ่นจะมีเบอร์โทรนำเนาะ อันนี้ก็จะอยู่ที่ อันนี้เพิ่นก็จะบอกสถานีตำรวจนำเด้อพี่น้องนี่เนาะ สถานีตำรวจสว่างแดนดิน หนึ่งเก้าหนึ่ง อันนี้สิเป็นเบอร์สถานีตำรวจแม่นบ่
แม่น
โอเค ถือว่าดีเนาะพี่น้อง แล้วน้องจ้อยก็มักเนาะการล็อกของเพิ่นนี่ก็คือแบบล็อกแน่นหนาดีเนาะ เพิ่นก็ห้ามมีห้ามสูบยานำเนาะพี่น้อง แต่บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่าหนูจอยก็บ่ <laughs> บ่ได้สูบยาเนาะ โอเคพี่น้อง เอ่อห้องก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวหนูจอยจะแจ้งราคาห้องเด้อพี่น้อง ซึ่งว่าห้องที่หนูจอยมาพักนี่ก็เพิ่นเอิ้นว่าโรงแรมเนาะพี่น้องกะคืนหนึ่งกะห้าร้อยห้าสิบบาทเนาะ แล้วจะมีค่ามัดจำอยู่เอ่อสองร้อยบาทเด้อพี่น้องเนาะ จะมีค่ามัดจำสองร้อยบาท แล้วก็ค่าห้องนี่ก็จะเป็นอันห้าร้อยห้าสิบบาทเด้อจ้า นี่เนาะ จะประมาณนี้พี่น้อง พี่น้องว่าเป็นอะไรแน่ แต่ว่าสำหรับหนูจอยก็โอเคเนาะพี่น้องประมาณนี้ รู้สึกว่าเฟอร์นิเจอร์เพิ่นก็ประมาณนี้ก็โอเคแล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นตอนเช้าเดี๋ยวหนูจอยก็จะตื่นแต่เช้าแล้วไปส่งกาแฟกินข้างนอกเนาะพี่น้อง เพราะว่าด้านนอกเพิ่นก็จะมีแบบเป็นที่นั่งเนาะให้แบบว่าชมวิว อันนี้เพิ่นจะเป็นแบบคล้ายๆคือบ้านเลยเด้อพี่น้อง จะบ่ได้ติดกันเนาะ จะเป็นแบบคล้ายๆบ้านมีลานจอดรถต่างหากเนาะ โอเคพี่น้องก็จะประมาณนี้เด้อ อันนี้เดี๋ยวหนูขอเปิดเบิ่งแป๊บหนึ่งพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นผ้าม่าน หรือว่าอันนี้นะจะเป็นผ้าม่านเนาะ กระจก ประมาณนี้จ้า ผู้ใดมีความคิดเห็นอะไรแน่ แต่ว่าสำหรับหนูจอยกะโอเค พี่น้องสำหรับเอ่อห้องประมาณนี้เนาะหนูจอยก็เป็นสายเดินทางกะ เวลาพักก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้อง แล้วก็รู้สึกโอเคเนาะ โอเคจ้าสำหรับผู้ใดที่มักคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนูจอยหน่อยเด้อ แล้วติดตาม อี พี ต่อไปเนาะว่าหนูจอยสิพาพี่น้องไปเล่นไปเที่ยวอยู่ไสแหน่สิเที่ยวฝั่งไทยหรือว่าเที่ยวอยู่ลาวเนาะสำหรับคลิปนี้กะหนูจอยก็จะขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อจ้า สบายดีและสวัสดีเด้อ สบายดีจ้า